นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าบอลลูนในแต่ละลูกเนี่ยเริ่มที่จะพองตัวแล้วนะคะเต็มที่ใกล้จะเต็มที่แล้วบางลูก
นะครับวันนี้จะมาบรรเลงเพลงเพราะ
ถูกต้องของหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ให้ฟัง
ครับผมแอบเห็นนิดนึงฝั่งโน้นครับมีบอลลูนที่ลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว ผมก็ถึงว่าล่ะทำไมถึงแบบมีไฟนะครับกับผ้าถึงมันไม่ไหม้
ถูกต้อง
วันนี้ได้เข้าใจเลยนะครับเป็นความรู้ใหม่เลย ครับผม ทานอาหารกันเสร็จแล้วอ้าวตอนนี้
ตอนนี้นะคะฝั่งตรงข้ามเรานะคะอยู่ที่ องศาประมาณ10 ล้านนะคะเก็บเต็มจำนวนพร้อมภาษีเต็มเพดานนะคะไม่มีการหาและยังไม่ได้นำโดรนของท่านไปลงทะเบียนนะคะเรียนเชิญค่ะ
อาจจะเป็นแผน อาจจะเป็นแผนนะครับบินขึ้นสูงแต่ลงมาคว้าธงได้ไหมได้ไหมไม่แล้วลงแล้ว
ลงน้ำไปทั้งตะกร้าเลยทีเดียว
โอ้โห แล้วขึ้นไปใหม่แล้ว
สุดยอด
ขอเสียงปรบมือให้ฝรั่งเศสหน่อย
แต่คุณสังเกตทำตกเอาไว้นะคะหนึ่งท่านตอนนี้ทีมช่วยเหลือของเรา